สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันเลยครับพบกับช่อง pee10 กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิวบทบาทพระราชานะครับ ก็จะมี บทบาทพระราชาคือสามารถมอบพระมอบให้ใครเป็นอัศวินได้สองคนนะครับ แล้วถ้าเกิดเขามาปะมีคนมาปะเรา คนที่เรามอบให้เป็นอัศวินเขาก็จะตายแทนนะครับ ไปดูกันเลยในเกม ที่ผมสาธิต ผมจะมอบโล่ให้สีเขียวนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ ครับมอบโล่ให้สีขาวด้วย แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะเสกคนที่เนี่ย โอเคคราวนี้ผมก็จะเสก คนดีนะครับ สมมติเนี่ยคนเนี้ยเป็นฆาตกรอะคนนั้นมันก็จะตายแทนนะ สีเขียวก็จะตายแทน อ่ะ แล้วคราวนี้ผมก็เสกอีกรอบหนึ่ง ให้มาปาดผม พอปาดผมปุ๊บ คราวนี้คนนั้นก็จะสีขาวก็จะตายแทนผมนะครับ ก็คือส่วนคราวนี้ ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะ ให้คนอยู่จะเป็นยังไง ถ้าเกิดไม่มีคนอยู่ ผมเสกมาใหม่ โอเคนะ โอเคตายนะครับ บาย